สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีป่ะลุง
พ่อก็เช่นเคยพี่น้องเอ้ยกับซ่องน้องมวย
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
มื้อนี้ก็มาเฮือนที่แม่ไข่ดาวพี่น้อง
สบายดี พี่น้อง
ไป
แม่น้องเดือน
นางลิ้นน้ำยาพี่น้องเลย
นั่งเล่นนั่งคุยกันนี่แหละ
เปลี่ยนสัญญา
มื้อนี้น้องมวยแต่งตัวคืองามแท้สิไปไส
ไปหาคนที่คิดฮอด
แหม น้องได้มาสั่งประมวยดู ขอนมหน่อยเด้อจ้ะ
เฮ้อ มาสั่งวันถาดอันถุยหญ้า
ขอนมดูขอนมดู
สบายดีป่าลุงไว้ มาฝากซองให้ไว้ถ้าอยากกินขนมมาไว้
ดี
กินข้าวกับหยังเอ้ย
เขากับแกงหอยแต่คืน
ยังมื้อเช้าบ่ได้กินซ้ำ อืมพี่น้องเอ้ย
ยังนั่งอยู่นี่ยังไม่ได้กิน
ส่วนอ้ายเพิ่นไปไสเนาะเอ้ย
มันลงไปเห็นผ้าให้น้อง
เออ
ไปก่อตีนค่ะ
เออก็กอดตีนผ้า
เพราะว่าเฮ็ดตีนผาเจดีย์ให้น้องหั้นแหละ มื้อนี้บ่าวขวัญก็สิพาน้องมวยพี่น้องเอ้ยกลับบ้านเกิดเพิ่นคือว่า บ้านดอนหญ้านุ่ง
น้ำท่วม
บ้านน้ำท่วมสิพาเพิ่นไปยามพ่อยามแม่พี่น้อง
บ้านน้ำถ่วม
เพิ่นก็คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ แต่ยังบ่ทันเห็นกัน
คิดฮอดบ้านลุงเอ้ยคิดฮอดจนหายเลย
อืมเนาะ
ความคิดฮอด
แต่แม่นไหน จะกินหอดพ่อหอดแม่คอยแต่กะกินหอดลูก หนาวมากอะหาย
สุดเลยยาย
ต่างคนต่างคิดฮอดหั้นแหละเนาะ
ก็มี เอ
เข้าไป
เฮา
ฟซี
ในก็ไปเห็นเสื้อผ้าลูกว่าสิเก็บ
อยู่ไกลกัน
มีเอฟซีหลายทานมันเขามาให้กำลังใจเพิ่นว่าโอ้ยทำใจให้ยายเพอโลกนี้ขนาดคนรวยเพิ่นยังรักษาบ่ได้เนาะเพราะว่า
สิไว้พอกะ อืม
มะเร็งกินเลือดมันต้องเติมเลือดตลอดอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งขนาดคนรวยบางคนก็ยังรักษาบ่ได้
เข้าไปเห็นเสื้อผ้าลูกแล้ว ก็เบิ่งบ่ได้ก็ออกมานั่งกงหมก
ตามใจ
บางทีเพิ่นก็ไปอยู่หันเพื่อนหาเลาะลิ้นมัน
พอแล้วไปเรื่อยๆ
อ่ะให้มันลืม
ว่าอันแม่น้องเดือนมาเมื่อเช้าที่เพิ่นห้องอันปู่ออกมาเฮ้ยออกมาเฮ้ยอาจารย์เจ้าจะขับไปเบิ่งเสื้อผ้าลูกอาจารย์จะเป็นลมอีกเพิ่น <laughs> ยันปู่หาย
ไปเรื่อยๆอยู่ในเฮือนก็เรียกเห็นหมองลูกอยู่ลูกเศร้า
สบายดีป่ะ
กำมันมัดเนาะ ใจอยากขา เขานำบ่ได้อยากได้ ถ้ากินคำหนึ่งสองคำก็เอาน้ำรองนะโอ้ยนี่น่ะกระตุกอันนี้นะมันก็ เบิดตุกอันนี้เบิดเขาพอสองคำเนาะ เที่ยวตะกอกเที่ยวตะกอกก็ขึ้นบ่ลงขยำแล้วก็เหนียว เหนียวเหนียวคือโอ้ยอยากจะแม่นเด้ เอาไปมาเลย ซื่อๆอยู่นะเบิดมื้อเขาก็บ่ได้คิดอยากได้ข้าว ก็อยู่ซื่อๆ มันบ่อยากแล้วมันก็บ่อยากกิน
อืมอืม
นั่งอยู่
สิว่าจะโอน เฮาก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าสิไป
ย่างไปงกๆเงกๆไปแหละ พอมันช่วง
บางทีก็กินมะกล้วยหน่วยหนึ่งสองหน่วยก็ส้มปากแล้วก็ยาเขาคันได้กินนี่ยังตัดลงไปแล้วเฮา
แม่นบางเทื่อนั้นเมื่อยล้าก็กินแต่น้ำข่อยน่ะกินเอากินเอาน้ำน่ะ แบบว่า น้ำลงไปกระตุ้นซื่อๆข้าวบ่มีก็กินแต่น้ำ จังน่ะก็ยากน้ำจังน่ะก็ยากกินนั่นแหละ มันบ่อยาก
เยอะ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  เยอะกินแล้วได้กินยา
เมื่อย
เยอะลูก
ไปก็ว่าไปซักยาแหน่
ซัก
แม่นได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็อยากให้เอื้อยเพิ่นน่ะไป
ไป
เติม
จักหน่อย
พวกซักยุมซักยาบ่เข้าสะโลมบ่พี่น้อง
ไปครบสามเข็ม
กับอ้ายเพิ่นพอมีเหือมีแฮงหั้นนะ
เฮาก็เว้ากันว่าแล้วงานแล้วสิอันให้อันหมอเพิ่นมาซักให้เพิ่นเรือน เนาะบ่าวขวัญ
แม่นสิให้หมอเพิ่นมาเข้าสะโลมให้ให้ เพราะเอื้อยเพิ่นก็ ช่วงนี้ก็จิตใจก็ยังย่ำแย่อยู่
เมื่อย เมื่อยก็เจ็บหัวนำ
เดี๋ยวอันร่างกายก็สิทรุดโทรมลง
ทรุดโทรมไปตามกันแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดบ่ถูกบ่ฮู้ใด
หัวก็เจ็บ
ที่ก็เป็นห่วงก็บ่อยากให้ให้ละบ่อยากให้บ่อยากให้ยายนะร้องไห้หลายกับตาน่ะเพราะว่า ย้านเป็นโรคซึมเศร้า
มีมีซื้อจะไปฉีดวัคซีน
ข่อยน่ะคัน อือ ข่อยน่ะคันอุกมาแล้วก็เจ็บหัวน่ะแห้งกว่า
มาเด้อมาเด้อ
เจ็บเจ็บไหมเจ็บจี้หัวน่ะ เจ็บเขาจนบ่เป็นตาอยู่ จักเป็นอีหยังไงน่ะ ท่านว่าฮู้จักว่าคิดหลายแล้วก็หัวก็ขึ้นนำพร้อมโลด
มา
ขึ้นแล้วพัดบ่อยากเห็นหู
มาลูก
แบบตาเฮามันแบบเป็นมัวๆแนวใดบ่เฮาเบิ่งหยังก็บ่ชัดเจนหั้นนะ โอ้ยว่าคือเป็นแนวนี้เนาะ
บ่แม่นเป็นนำเราคิดหลายบ่เอื้อยหรือจั่งใด
เอื้อก็ว่าเป็นนำเอื้อคิดหลายบ่ กับเฮาอดนอนบ่เนาะ
คิดหลาย
แบบมันนอนบ่อยากหลับ
คิดหลาย
เมื่อคืนนี่ก็พี่น้องเพิ่นมาหลิ้นนำเนาะสาดูอ่ะเมื่อคืนนี่ก็ จนเที่ยงคืนเพิ่นเมื่อย แล้วพอไปนอนอีกก็ก็อู้ยคิดไปคิดมาก็บ่หลับจักที แต่ละมื้อก็สินอนได้สักหน่อยนึงแต่ละคืน เอาเมื่อแล้วก็แล้วก็บ่หลับ เมื่อยยังว่า ย่างหอบบ้านนี่ยังย่างไปย่างมาแล้วก็สั่นหยอกๆแยก จะเป็นได้ขาอ่อนลงอ่อนลง เขาเขาเป็นยังเด้เขา เขาเบิดแห้งบ่เขา
บางทีอยู่ซื่อๆก็นั่งซึมจะยังเนาะมีแนวคิดเข้ามาโลดเนาะ
ที่ว่ายังกระยานะมันหักมีขีดกันมาเลย ปากเฮา
มันตำไปเบิดนะ
ปากเฮาว่าน้ำหมูได้อยู่น้องเอ้ยแต่ใจเฮาน่ะมันแบบบ่ไปใส่น้ำหมูน่ะ
แบบว่า
จังว่าเวลาหมูถามมันเตือนน่ะรถจะลืมจริงลิงน่ะมัน มันแบบบ่รู้เรื่อง แต่ไปมันใจเฮามันคิดไปอย่างอื่นพูน
อยากเกิบน้อง
อืม
อ้ายเพิ่นพี่น้อง
น้องแยกเกิบเพิ่น
<laughs>
มากระทุนของหัวไปหายิงนกยิงหนู
อ้ายก็เรื่องได้แต่น้องเตี้ยมันเนี่ยน่ะน่ะหน้าตาเรื่อง
ผู้แล
ลง
แล้วการแล้วงานเราก็สิใส่สโลมให้เบิดสามคนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืมโอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้
สิใส่ให้เพิ่น ซักยุมซักยาหั้นแหละ
อืม เดี๋ยวฟังแต่เสียงว่าดอก
เราก็มาแวะ ถามข่าวเอื้อยเพิ่นว่า เป็นจั่งใดกินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่บ่ เพราะว่าเราก็มื้อนี้เราก็สิพาน้องหมวยกลับบ้านเกิดเพิ่น
รับ รับก็รับบ่เจ็บนั่นแหละรับดอกเสือไปตื่นนึงพอเมื่อมาแล้วก็บ่รับคือเมื่อคืนนี่แหละ
บ่ได้แพพันเห็นน้องบ่ได้พันเห็นเลยบ่เอื้อยหรือจั่งใด
อืมบ่พานเห็นจักเทื่อ
แบบว่าเสียไปเนาะ
เพิ่นไปดี
สงสัยบ่ให้แม่เป็นห่วง
อืม
ไปดีแล้ว
นะ ไปแบบ
จักยังว่าข้อยก็เลยโอ้ยพันเห็นลูกนะกว่าอันนั้นแหละพอนอนคืนน่ะ ลูกเอ้ยมาเข้าความพันแม่แน่แม่จะพันเห็นเจ้าเด้เนี่ยน่ะนี่นี่ข้อยคิดหั้นนะ
พอได้ฮู้ว่าลูกอยากกินหยังเนาะ
เออพ่อจะฮู้ว่าลูกอยู่จังใดกินจังใด ก็บ่พัน
หรือว่าอยากหยังก็ให้มาบอกเนาะ
เอออยากหยังก็ให้
นั่นแล้ว
เพิ่นไปดีแล้วเพิ่นบ่ห่วงแล้วเฮาก็มีแต่ทำใจ
บอกแม่แน่ว่า ยามรับยามนอนก็จักลูกนอนในใดอยู่ในใดเด้ลูกเอ้ยว่าจักสิไปย่างสักซอยสักซอยอยู่ในใดหั้นนะ พอคืดมาลูกก็ย่างอยู่ผู้เดียวบ่เด้น้ำป่าน้ำดง
บ่อั่นย่าเอ้ย ลูกลูกเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็หมดห่วงก็พ่อแม่ก็ หมดหนี้หมดสินก็แม่นเนาะมีผู้มาช่วยเหลือ คือสิโล่งใจเพิ่นนั่นแหละในขณะตอนเพิ่นอยู่น่ะอยากกินหยังก็
ย่างนั่น นอนกลางคืนข้อยคิดแนวนี้ได้
ยังอด
พอนอนไปนั่น พอคิดว่าลูกข้อยนะคือสิแม่นย่างอ้อมเวียนอยู่นำเฮือนนำซาน
ความคิดของพ่อของแม่หั้นแหล้ว
อืม อีกอย่างก็ไปอยู่แบบนั้นเจ้าว่าลูกขอย่างหาพ่อหาแม่เหาะอยู่นำทางถนนหนทางน่ะคือใจสภาพลูกจะจอยนั่น
ก็คิดไป
ลูกคอยจะจอยแล้วมันย่างเป็นแถวเป็นแถวนั่นแม่โอ้ยแม่เอ้ยบ่ไหวเด้หันนะก็คือไปแนวนั้น แต่ว่าคอยนั้นเมื่อย
ยอมเคยอยู่กันมาตั้งสิบปีมาจากกันมันก็ตัดใจบ่ได้ง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย
อืม เออ อืม บัดมาผิดแต่ตอนลูกนอนป่วย ลูกย่างก็ก็แก๊กๆแต่มื้อนี้เลียเบิ่งลูกย่างนั่นนะแล้วค่อยคิดแนวนั้นคือลูกข้อยสิบ่เห็นพ่อเห็นแม่คือสิย่างอยู่แบบใดจักว่าเลาะหาพ่อหาแม่อยู่นำหมู่นี้ก็บ่จักข้อยว่าข้อยนอนบ่หลับคือลูกสิมาย่างอันนั้นอันนี้อยู่นำเฮือนนำซ่านกันนะก็ว่าสิต่างสิหน้านำเฮือนข้อยก็บ่มี
ก็ถือว่า
แบบชะม้อยอยู่
น้องเพิ่นไปสบายแล้วบ่ให้เป็นห่วงแล้ว
อืม
ปกติแต่เพิ่นยังเป็นคนเพิ่นบ่ทันเสียก็ ใจเพิ่นแข็งว่าซั่น
เออแข็งแข็งจนตาย ขนาดเด็กน้อยจนใจขาดจนยาบอกแม่ ลูกข้อย
เจ็บก็บ่ได้ว่าเจ็บได้พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นเล่าให้ฟัง
อืมเจ็บก็บอกว่าเจ็บก็เลือทนของเด็กน้อยอด ถามว่าเจ็บบ่ลูกเอ้ยหืม จนว่ามือเพิ่นสิเบิดเพิ่นเจ็บแห้งๆน่ะ เจ็บแบบมันเจ็บมาเป็นบาดแบบมันน่ะ ว่าโอ้ยแม่เอ้ยเจ็บเด้ทนบ่ไหวแล้วว่าซั่นลูกพาแต่ว่าลูกเป็นเห็นลูกว่ามื้อนั้นว่าแม่เอ้ยขอทนบ่ไหวแล้ว บอกแม่น่ะโอ้ยลูกก็จะให้แม่จะได้เด้มันเหลือใจเด้ ก็บ่ป้าบัดนี้ลูกข้อย ก็นอนอยู่ นอนจักหน่อยก็แบบว่า จักมันแบบ
เฮาผัดวังเวงนะหยา เขตเพิ่นเสียน่ะ
แบบว่า
ออกไปหน้าก็ บ่กล้าอยู่เที่ยงเดียวคือแต่เก่าบ่ควรไปโหลดคลิปก็ไปนำกด
แบบว่ามันนั่น อุ้ยมาอีกนะแบบมันสิบิดมาอีกในท้องน่ะแม่
บ่ได้อยู่ในเที่ยงผู้เดียว
อืม
เอ้ยเจ็บอีกเด้สิว่าได้เจ็บแล้วก็ ดุดบิดเบือน กั้นนั่นมือมันกำแน่นี่ลูกข่อยน่ะลุกมาน่ะโอ้ยลูกไว้ว่าให้แม่เป็นแทนก็ มันก็เอานั่นนี่แต่แต่มันเป็นดีผมคือกันข่อยก็ว่าว่าแม่เอ้ยข่อยนี่ทรมานข่อยเจ็บข่อยปวดนั่นปวดนี่ ให้แม่เป็นแทนซะลูก อืม
ความฮักของแม่
อืม ของอันนี้นะแม่ไผแทนบ่ได้ ลูกข่อยว่าบ่ให้ไผแทนแม่อย่าว่านั่นน่ะบ่ให้แทนแต่ข่อยเป็นเอง แม่บ่แทนก็อย่าให้แม่เป็นข่อยว่าให้แม่น่ะเป็นแทนซะ แม่สิเป็นหรือว่าตายก็ให้แม่ตายให้เจ้าน่ะยังซะว่านั่นลูกน่ะ อืมแม่ว่านั่นนั่นบ่ได้
ขนาดเด็กน้อย ความคิดน่ะมันกวม
เออ
กว่าผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออ เป็นบ่ได้แม่เอ้ยให้เจ้าให้แม่น่ะเป็นบ่ได้ เป็นหยังลูกเปลี่ยนมาให้แม่ซะโลกที่เจ้าเป็นนั้น เอามาให้แม่ผู้เดียวนี่แม่สิหับเอาให้เจ้าน่ะเช้าลูกเอ้ยเจ้ายังน้อยยังหนุ่มแม่ว่า แม่เป็นได้ได้ก็อย่า มีแต่หืออย่างเดียวลูก ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นนักหนาสาหัสจนว่าเสียจาก ถ้าแม่ว่าข่อยได้เงินได้คำคือคุมื้อลูกข่อยบ่ตาย ลูกข่อยสิยังนำข่อยอยู่
มันก็สิได้ปัวปัวไปหลายทางหั้นนะ
อืมสิได้ปัวไปหลายทาง
บ่ พอบ่ดีทางหนึ่งเราก็ไปทางหนึ่ง
อืมหั่นน่ะกวดน้ำหักไม้ยังเสลออยู่หั่นน่ะกินตั้งแต่น้ำหักไม้นะ อย่างอื่นก็บ่ได้กินคันสิไปหาหมอก็บ่มีเงินเนาะก็คือเว้านั่นแหล้ว คือกูมื้อนี่โอ้ยลูกเอ้ยว่าแต่แม่เจ้าเป็นหยังบ่อยู่นำแม่เด้คิดไป สารพัดสารแพง
ทุกวันนี้เราสิบ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยเพราะเอื้อยเพิ่นก็ยังเสียใจอยู่ เราก็พาน้องมวยมาแวะมา
เสียใจพี่น้องเอ้ย
แวะมายามมาถามข่าวเอื้อยเพิ่น
ข้าน้อยน่ะยังทำใจบ่ได้ยังห่วงลูก ผู้ข้าก็มีลูกคนเดียวนั่นแหล้วผู้หญิงก็
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาหั้นแหละที่สูญเสียไป
ก็เลยสงสารลูกคิดไปคือลูกที่ป่วงหาแม่อยู่ของคนบ่เคยจากแม่
คนเรามันก็ถือกันผู้คน
เกิดได้อย่ามาอยู่แต่กับแม่
ลูกก็มาโอย
แล้วจะสิหายยัง
น้ำตาแม่เนี่ย
หายน้ำนอกมาแล้วลูกเอ้ยคิดใจน้องนั่นแหละ จะอยู่ในใดกินในใด คิดว่า น้องไปก็คือน้องสิง่วงๆลงๆอยู่น้ำป่าน้ำดงผิดไปมันหลายอันหลายอย่าง
ผู้อ้ายก็ห่วงแม่พี่น้องเอ้ยเสียน้ำตาให้แม่อยู่กันสี่คน ไปไสก็ไปนำกันไปเลี้ยงงัวก็ไปนำกันสี่คนบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มกัน
คิดไปมาคือสิฮ้องไห้หาแม่อยู่วอนวอนอยู่คือสิว่าแม่เอ้ยเจ้าพาหามาในใดคือสิคิดแนวนั้นแหละ
ดำนารับจ้างพากันพูดไปจนหมด
จังว่าข่อยอยู่บ่ได้กินบ่เป็น ข่อยเฮ็ดหยังทำหยังบอกว่าบ่อยากเฮ็ดอยากทำข่อยอยากอยู่ซื่อๆ
ก็ต้องตัดใจหั้นแหละเอื้อยเอ้ยเพราะว่า น้องก็คือสิบ่ได้กลับมาแล้ว
เพิ่นไปดีแล้วเพิ่นบ่มีห่วงเลยหนี้สินก็เบิดแม่ว่าให้แม่สบายใจ
ตัดใจซะเพิ่นไปดีแหละ มาฮอดนี้เราก็สิบ่หลายพี่น้องเอ้ยเว้ากับเอื้อยเพิ่นก็ยังตัดใจบ่ได้คือเฮาเว้าหั้นแหละจะได้กับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิพาน้องมวยน่ะกลับ
ถามหยังก็ได้ลูกอืม โดย
เมื่อบ้านดอนเมื่อยามพ่อยามแม่เพิ่น
โดย
เพิ่นก็คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คือเอื้อยเพิ่นนี่แหละคิดฮอดลูกหั้นแหละ
อืม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ของครอบครัว จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายด
สบายดีีพี่น้อง